ใครมันจะไปรำคาญผู้ชายผมแยงตามในหน้าจอมันไม่มีหรอกครับ เหมือนกับที่คุณดูผมคลิปนี้คุณก็ไม่ได้รำคาญทรงผมผมใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ คุณไปดู Zomvivor ก็มันก็ไม่มีใครรำคาญทรงผมของผู้ชายหรอกครับที่มันแยงตานิดๆนะ <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะครับเอาจริงจังกันหน่อยคือ เวลาเราดูซีรีส์เราก็อยากจะเห็นอะไรที่มัน ดูหล่อดูเท่ใช่ไหมล่ะครับนั่นแหละครับเขาก็ต้องทำทรงผมให้มันดูหล่อดูเท่แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ต้องหล่อเท่อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นปกติของซีรีส์ไทยอยู่แล้วใครจะอยากไปดูคนหน้าตาแบบผม20กว่าคนเหรอครับนั่นแหละครับนั่นแหละซีรีส์เรื่องนี้ถึงมีแต่คนหน้าตาดีแล้วก็ทำทรงผมเท่ๆอยู่ตลอดเวลาทรงผมเกาหลีตลอดเวลานั่นแหละครับ แล้วก็ขอเตือนนิดนึงคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแบบตรงไปตรงมาจากความรู้สึกของผมจริงๆต่อซีรีส์เรื่องนี้ถ้าคุณเป็นแฟนค่ายเป็นแฟนคลับนักแสดงแล้วแยกการรีวิวซีรีส์ออกจากการวิจารณ์ตัวบุคคลได้คุณฟังคลิปนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณแยกไม่ออกคลิปนี้จะกลายเป็น toxic คลิปหนึ่งครับแล้วก็ต่อให้ผมบอกว่านักแสดงแสดงไม่ดีในซีรีส์นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องเขาแสดงไม่ดีถ้าเข้าใจตรงกันก็มาฟังรีวิวกันได้เลยครับ คุณเคยดูซีรีส์ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ cringe ไม่ไหวไหมครับนะต้องอธิบายความ cringe ด้วยนะครับว่าต่อม cringe ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับและกับซีรีส์เรื่อง Zomvivor ก็เป็นซีรีส์ซอมบี้ไม่ตั้งใจฮาสำหรับผมครับย้ำครั้งเดียวนะครับว่า ในคลิปนี้เวลาผมพูดว่าสำหรับผมมันคือสำหรับผมไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับหลังจากนี้จะไม่ย้ำแล้วนะครับคือทุกอย่างทุกความรู้สึกของผมมันพุ่งไปสู่ความฮาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นมุกที่ซีรีส์ตั้งใจจะให้ผมฮาผมก็ฮาฉากไหนนักแสดงเล่นไม่ถึงผมก็ฮาฉาก suspense ฉาก tension ผมก็ฮา suspense แปลว่ากดดัน tension แปลว่าเครียดเวลาตัวละครทำอะไรเง่าๆผมก็ฮาไม่ว่าจะเป็นฉากเศร้าฉากที่ตัวละครร้องห่มร้องไห้ผมก็ฮาเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าทำไมผมรู้สึกแบบนี้ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงจุดที่ซีรีส์ทำได้ดีก่อนครับจุดที่ซีรีส์ทำได้ดีคืองาน production ครับเป็นซีรีส์ไทยที่งาน production โอ้โหแม่งดีชิบหายเลยครับงาน prop ประกอบฉากไม่ว่าจะเป็นตึกเรียนห้องแลบอะไรพวกนี้ดูสมจริงดูลงทุนมากๆงาน art อย่างการแต่งหน้าซอมบี้ซอมบี้ดูสยองดีเครื่องแต่งกายซอมบี้ดูเละเทะดีงานภาพของซีรีส์เรื่องนี้ก็มีความใกล้เคียงความเป็นภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นการจัดองค์ประกอบภาพการวาง blocking มีการใช้ช็อตที่ให้ภาพมันเล่าเรื่องได้มีการจัดแสงที่น้อยเน้นแสงบรรยากาศจริงไม่กลัวมืดไม่กลัวที่จะไม่เห็นหน้านักแสดงการจัดแสงเลยดูเป็นธรรมชาติครับส่วนงานตัดต่อก็มีจังหวะทิ้งๆไม่ได้ตัดเยอะ มันก็เลยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีการที่วางไทม์ไลน์หลัก แล้วก็ตัดสลับการเล่าเรื่องไปย้อนหลัง ซึ่งช่วงไทม์ไลน์หลักช่วงปัจจุบันเขาจะเล่าเป็นเส้นตรง แต่พอย้อนกลับไปเล่าช่วงอดีต เขาจะเล่าไม่เป็นเส้นตรง ซึ่งจุดนี้มันเป็นการเล่าที่ฉลาดดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีนักแสดง 4 คนที่แสดงดีก็คือเจนนิส พี่เวีย พี่ป๊อก แล้วก็คนที่ผมชอบที่สุดคือน้องนนท์ครับ น้องนนท์ที่แสดงเป็นโจครับ ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบคือแม่งมีสักทีครับไอ้ซีรีส์หรือว่าหนังไทยที่มันรู้ตัวสักทีว่าไอ้ที่คุณเห็นอยู่นี่มันคือซอมบี้ไม่ใช่เฮ้ยตัวอะไรนั่นทำไมมันหน้ามันเลือดไหลวะทำไมหน้าตามันเป็นอย่างนั้นวะ คือนี่ปี 2025 แล้วเว้ยไม่ใช่ยุคอโยธยาที่คนไม่รู้ว่าซอมบี้คืออะไร อย่าให้คนดูฉลาดกว่าตัวละครในเรื่องมากเกินไป ดังนั้นการที่ให้ตัวละครในเรื่องมันรู้ว่าเป็นซอมบี้อันนี้โอเคครับผมชอบ ส่วนปัญหาของซีรีส์โอ้โหมีเยอะเลยครับ เริ่มตั้งแต่โปสเตอร์ ผมดูแว็บแรกผมก็นึกว่าแบบโปสเตอร์คอนเสิร์ตไอดอลอะไรสักอย่าง ตัวละครโอ้โหแม่งเต็มโปสเตอร์ไปหมดเลยครับ ตอนผมเห็นโปสเตอร์ผมก็ ใจเสียแล้วครับ แล้วด้วยความที่ซีรีส์เขาถ่ายออกมามีความใกล้เคียงความเป็นภาพยนตร์เนาะหลายๆ ครั้งผมก็มีความนึกว่าผมกำลังดูภาพยนตร์อยู่ และปัญหามันก็คือภาพรวมการแสดงผมสำหรับผมอ่ะมันยังไม่โอเค พอผมรู้สึกว่าเขายังแสดงไม่ดี แสดงล้นไปต่อม cringe ของผมมันไวต่อการแสดงมากๆครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมฮาจากการแสดงอยู่หลายครั้งเหมือนกันครับ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นซีรีส์ที่มันออกไปทางละครมากๆ ผมจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแสดงมากครับ เพราะปกติละครมันจะมีความแบบนักแสดงบางคนก็ยังแสดงไม่แข็งมาแสดงละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็เลยดูตะกุตะกัก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของละครครับ แต่พอมันเอนไปทางหนังมากไปหน่อย มันใกล้หนังไปการแสดงผมก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะมีความใกล้เคียงเป็นธรรมชาติ มีความเก๋ามากกว่านี้ พอมีคนที่แสดงยังไม่เก๋าขนาดนั้น ผมก็เลยฮาครับ ส่วนคำหยาบคาย ผมบอกตรงๆว่าผมชอบความหยาบคายในภาพยนตร์ในซีรีส์และมันก็เหมาะด้วยเพราะว่าไอเด็กพวกนี้มันเป็นวัยรุ่นมันตอนผมเป็นวัยรุ่น ผมเป็นวัยนักศึกษา ผมก็คุยกับเพื่อนประมาณนี้ มันจะมีคำประมาณนี้แหละ แต่เหมือนซีรีส์นี้พยายามจะ ใส่คำหยาบในทุกประโยคมากเกินไป พอมันประกอบกับการแสดงที่ยังไม่ได้เก๋ามาก มันก็เลยยิ่งไม่เป็นธรรมชาติเข้าไปใหญ่ เหมือนนักแสดงเขาไม่ได้ถนัดการพูดคำหยาบ มันก็เลยใส่คำหยาบมากเกินธรรมชาติ แล้ว dialogue บาง dialogue ก็โอ้โหปั้นจนฮาเลยครับ พอนักแสดงไม่ได้เก๋าเขาก็ไม่ได้บิดบทเข้ากับปาก พอพูด dialogue นั้นออกมาผมก็เลยฮาครับ เช่นแบบมันจะมีตัวละครหนึ่งมันเป็นโอตาคุซอมบี้ แล้วมันก็บอกว่าเวลาผมเห็นซอมบี้อ่ะผมแม่งโคตรชอบซอมบี้เลยว่ะไอสัตว์โหยัดแม่ ผมนี่รั่วเลยครับ <laughs> ย้อนไปต้นคลิปนะครับว่าผมพูดถึงเรื่องการแสดงว่ายังไงนะครับลองไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับคืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดเป็นนักแสดงที่เก๋าเขาจะสามารถบิดบทบิดคำหยาบให้มันพอดีให้มันเป็นธรรมชาติเข้ากับเรื่องครับซึ่งในเรื่องก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งครับที่ใช้คำหยาบได้เป็นธรรมชาติคนนั้นก็คือตัวละครโจครับหรือว่าน้องนนท์นั่นแหละครับให้คุณลองไปดูซีนเปิดเผยความจริงในตอนที่7ที่น้องนนท์คุยกับเพื่อนๆอีก4คน 4-5 คนน่ะนั่นแหละเขาบิดบทพูดให้เข้ากับปากได้ดีครับคำหยาบคายมันก็เลยมี จุดที่พอดีมีความเป็นธรรมชาติครับนั่นแหละครับนักแสดงที่เก๋าเขาจะไม่ได้พยายามยัดคำหยาบใส่ในทุกประโยคแล้วคุณเคยไหมครับเวลาไปดูหนังไปดูซีรีส์แล้วมันจะมีวัยรุ่นน่ารำคาญสักตัว2ตัวแล้วเวลาไอตัว2ตัวเนี่ยมันมีซีนเมื่อไหร่คุณจะรำคาญหัวจะแทบจะแตกทุกครั้งเลยแต่ซีรีส์นี้แม่งมีวัยรุ่นน่ารำคาญอยู่ประมาณ20กว่าคนนะครับแล้วแต่ละตัวละครแม่ง โอ้โหแม่งน่ารำคาญจะน่ารำคาญไปไหนแล้วมันเยอะไปไหนเนี่ยเยอะไม่พอแม่งแต่ละตัวก็จะมีความเหมือนเหมือนกันคือผู้ชายตอนแบบหนีซอมบี้ไปหลบที่หนึ่งแล้วรวมกลุ่มกันปุ๊บแม่งก็จะอยู่นิ่งไม่ได้แม่งก็จะทะเลาะกันเฮ้ยมึงนั่นแหละมึงอะไรผิดมึงอะไรผิดไอ้สัสมึงอะไรผิดกูมีบ้องตะกั่วนะเว้ยเดี๋ยวมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอเอาดิเอาดิอะไรแบบนี้โอ้โห แล้วเด็กแม่งมีก๊อก19ด้วยครับโอ้โหสุดยอด คือปกตินักกีฬาเขาจะไม่ได้ใช้ก๊อก19กันนะครับบอกก่อนผมมีความรู้เรื่องบ้องตะกั่วอยู่ดังนั้นการเห็นนักศึกษาถือก๊อก19อยู่ 2-3 กระบอกผมก็ <laughs> ฮาอะไรแบบนี้ส่วนผู้หญิงก็จะแบบมึงอะไร โอ้โหแม่งเอ้ยอยู่นิ่งๆไม่ได้ยังไงวะแล้วปัญหาคือ ทุกตัวแทบทุกตัวมันน่ารำคาญไปซะหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นแต่ละตัวไม่มีจุดเด่นเลยครับซึ่งมันก็เป็นผลให้ผมจำตัวละครไม่ได้เลยครับไม่รู้ว่า เอ้ยตัวนี้มันเป็นเพื่อนใครตัวนี้รู้จักกับใครวะไอ้ตัวนี้เป็นพี่ใครเป็นน้องใครผมไม่รู้เลยครับแล้วผมก็จำไม่ได้จนผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมแม่งเป็นโรคตาบอดผู้ชายหน้าตาดีหรือเปล่าวะผมแยกเด็กพวกนี้ไม่ออกเลยผมจำได้อยู่ไม่กี่คนผมจำได้น้องกระสือจากกระสือ2อ่ะแล้วก็พี่เวียพี่ป๊อกน้องเจนนิสแล้วก็พี่บัณฑิตแม่แบบแล้วก็คู่จากดับแสงระวีคู่พระนางพระนายนายพระนางอันนั้นแหละ นี่ผมไปดูในโรงมาเลยนะครับคือแก้วมันสวยผมก็เลยเก็บไว้ถ้าเกิดผมอคติกับค่ายหรือว่านักแสดงผมคงจะโยนแก้วทิ้งไปตั้งแต่ดูหนังจบแล้วนะครับแต่แก้วมันสวยเวลาแสงมันไล้ขอบมันจะเหมือนมีสีทองระยิบระยับแล้วก็มีตัวหนังสือมันดูเหมือนตัวหนังสือมันลอยออกมาจากภาพอะไรแบบนี้ผมก็เลยเก็บไว้มันสวยดีครับ นั่นแหละ แต่คนอื่นๆคือโอ้โหแม่งจมไปหมดเลย เพราะว่าตัวละครมันเยอะมากๆ แล้วมันไม่ได้มีจุดเด่นมากพอมันเลยจมไปกับเรื่อง แต่ถ้าเกิดคุณเคยดูเรื่อง All of Us Are Dead คุณจะจำได้ครับว่าไอ้น้องเสื้อสีชมพูมันน่าหงุดหงิดขนาดไหน แล้วก็ที่มันเอาเลือดไปป้ายเพื่อนนะคุณจำได้ไหม แล้วคุณจำหัวหน้าห้องได้ไหม คุณจำเพื่อนพระเอกที่ตัวสูงที่เป็นนักกีฬาที่ต่อยตีเก่งได้ไหม คุณจำน้องธนูได้ไหม คุณจำคนที่โดนป้ายเลือดที่เป็นเพื่อนพระเอกได้ไหม นั่นแหละครับ ถึงคุณจะจำหน้าไม่ได้จำชื่อไม่ได้ แต่พอผมพูดรายละเอียดปุ๊บ คุณจะมีเอ๊ะเอ๊ะในหัว ถ้าเกิดคุณดูมาแล้วนะครับ การเขียนบทตัวละครที่ดี แต่ละตัวมันจะทำให้เราจำได้ว่ามันมีเหตุการณ์ประมาณนี้ อาจจะจำได้ไม่ชัด แต่คุณจะนึกออกอ๋อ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 นิดนึงใช่ไหมล่ะครับ แต่ใน Zomvivor ผมดูจบแล้ว นักแสดงที่ผมไม่รู้จักผมโอ้โหจำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยครับ และด้วยความที่ซีรีส์มันมีความพยายามจะฉลาด คือเขาเรียกว่ามีความ self aware self aware เวลาหนังทำอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะทำให้ตัวละครมาดูฉลาดมากกว่าปกติ เช่นแบบว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย กูเคยดู The Last of Us ถ้าตัวละครทำแบบนี้ตุยทุกราย หรือว่ากูเคยดู The Walking Dead Night of the Living Dead โอ้โห แล้วมีแบบซีนแบบ เฮ้ย ที่นี่มีน้ำชาด้วยว่ะ โอ้โห อร่อยด้วย เฮ้ย นี่มึงไม่รู้หรือว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ คืออันจริงๆ ซีรีส์พยายามจะบอกว่าซีนนี้เป็นซีนขายสปอนเซอร์นั่นแหละครับ ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นการขายสปอนเซอร์ที่ดีแปลกดีครับ และนี่แหละครับที่เรียกว่า self aware ครับ หรือว่าตัวละครมันรู้ตัว แต่แปลกนะทำไมไม่พูดถึง All of Us Are Dead นะทั้งที่หลายๆอย่างก็คล้ายๆกัน เช่นแบบมีซอมบี้เริ่มระบาดจากในสถานศึกษา แล้วก็มีนักศึกษานักเรียนติดอยู่ในสถานศึกษา มีอาจารย์ไบโอสุดฉลาด มีฉากอะไรที่คล้ายกับฉากป้ายเลือด มีตัวละครที่พอไปอยู่ในจุดปลอดภัยแล้วแม่งก็จะชอบทะเลาะกัน แล้วสักพักก็คันคันอยากจะออกไปข้างนอกเหมือนกัน ถ้า Zomvivor พูดถึง All of Us Are Dead มันคงจะฮาดีนะ และความ self aware ที่เหมือนจะวางให้ตัวละครดูฉลาด แต่คุณดูการกระทำของแต่ละตัวละครนี้โอ้โหอย่างฮาเลยครับ เช่นแบบพี่บัณฑิตบอกซอมบี้ว่าเฮ้ยตอนปีหนึ่งมึงเคยกลัวกูนะ อะไรแบบนี้จุดนี้เขาตั้งใจฮาและผมก็ฮาจริงๆ เอาลำโพงมาล่อซอมบี้แล้วก็วางไป ตุ้งตุ้งตุ้ง Bluetooth mode ถ้าเกิดคุณเป็นคนปกติ คุณเอาลำโพงไปวางไว้แล้วมีเสียงปุ๊บ คุณก็จะนึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีซอมบี้วิ่งมาตอนนั้นเลย ถ้าเป็นคุณคุณจะรีบวิ่งใช่ไหมแต่ตัวละครนี้แม่งนั่งจอมนั่งตกใจอยู่ อยู่ประมาณ2นาทีครับ <laughs> แล้วก็มีแบบตอนหนีซอมบี้อยู่นะแต่แม่งนาฬิกาปลุกเรื่องดังมือถือกดไม่ได้หน้าจอมันแตก ถ้าเกิดคุณเป็นคนปกติคุณก็จะนึกว่า มันซอมบี้มันได้ยินเสียงมันต้องรีบวิ่งมาแน่ดังนั้นเราควรจะโยนโทรศัพท์เพื่อไปล่อซอมบี้แต่แม่งไอเด็กนี่มันก็ เก็บมือถือไว้กับตัวเพื่อให้ซอมบี้มันก็ลากซอมบี้มาเป็น10เลย โอ้โหแล้วมันจะมีซีนแบบจะก้าวข้ามประตูหน้าต่างถึงตอนก่อนน่าจะสร้างความเชื่อถือโดยการที่ให้ตัวละครตัวนี้ใช้มือถือแล้วก็อยากจะใช้มือถือมากๆแต่สถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานขนาดนั้นมันควรจะโยนทิ้งไปได้แล้วครับและยังไม่พอครับมันก็จะมีซีนแบบคนสองคนยืนอยู่เฉยๆแล้วเห็นซอมบี้กำลังเดินมาถ้าเกิดเป็นคุณเป็นคนปกติคุณจะต้องเห็นซอมบี้ปุ๊บคุณจะรีบวิ่งหนีใช่ไหมไม่ครับตัวละครนี้แม่งคุยกันตัวละครหนึ่งก็ถามอีกตัวละครหนึ่งว่าเฮ้ยมึงว่ายน้ำเป็นไหมมึงว่ายน้ำลึกได้ไหมแล้วก็ตัวละครหนึ่งก็บอกว่า ผมกูว่ายน้ำได้ว่ายได้นะไอ้ตัวละครหนึ่งก็บอกว่า มึงรอฟังจังหวะกูนะถ้าเกิดกูบอกให้วิ่งมึงก็วิ่งนะ แล้วสักพักก็วิ่งแล้วซอมบี้ก็ค่อยวิ่งตามผมว่าอะไรวะนี่ <laughs> แล้วพอกระโดดลงไปน้ำปุ๊บซอมบี้แม่งว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> แล้วมันก็มีพี่ลีดแม่แบบมาเห็นซอมบี้ ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> มันก็โดดไปช่วยซอมบี้ <laughs> ผมโคตรฮาเลยครับอะไรแบบนี้ครับมันเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งของผมนะเหมือนแบบคนเขียนบทกำลังบอกคุณว่าเฮ้ยไม่ได้มันผิดไอตัวละครในซีรีส์ซอมบี้มันฉลาดไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้ต่อให้มันจะมีความ self-aware ก็ตามแต่มันฉลาดไม่ได้มันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วก็มีบางซีนที่แม่งทะเลาะกันแบบไร้สาระมากๆไร้สาระจนฮาแตกมันไม่มีซีนนี้ก็ยังได้ครับแล้วก็จะมีแบบการตัดสินใจฮาๆแบบมันจะมีตัวละครหนึ่งโอ้ กูอยากเป็นซอมบี้กูต้องออกไปหาซอมบี้แล้วมันก็เดินออกไปหาซอมบี้แล้วเพื่อนแม่งก็วิ่งตามกันเป็น10คนเลยครับแล้วสุดท้ายแม่งก็ตุยเป็น10เลยครับเป็น sequence ที่แม่งโอ้โหแม่งโคตรฮาเลยครับแล้วมีแบบอยู่ในสถานที่ปลอดภัยดีๆแล้วนะ แล้วอยู่ๆแม่งก็เต้นลีดขึ้นมาเฉยเลยแล้วก็เสียงดังแล้วก็ซอมบี้มาอีกโอ้โหพี่จะเอาฮาไปไหนครับเนี่ยบางฉากมันก็จะมีตัวละครที่ตุยแบบง่าๆหรือว่าตัวละครที่ออกไปเสียสละเพื่อลากซอมบี้ออกไป แทนที่มันสามารถมันวิ่งไปด้วยกันก็ได้นะวิ่งหนีได้แต่อันนี้ก็วิ่งไปอีกทางหนึ่งเพื่อล่อซอมบี้อะไรแบบเนี้ยแล้วพอมีฉากมันดราม่าตัวละครมันนั่งร้องห่มร้องไห้สูญเสียหรือว่ารู้สึกซึ้งทั้งที่เพลงโอ้โห ใส่สกอร์มาอย่างโคตรดราม่าบิวโคตรเศร้าแต่ผมแม่งนั่งฮาครับเพราะว่าผมนึกย้อนไปว่ามันตุยเง่าๆยังไงแล้วผมก็นึกย้อนไปว่า มันเสียสละแบบเง่าๆยังไงทั้งๆที่มันสามารถวิ่งไปด้วยกันก็ได้ถ้าเกิดมันวิ่งไปด้วยกันมันก็หนีไปด้วยกันได้แล้วอะไรแบบนี้ผมก็เลยหาเวลามีฉากดราม่าครับมันเลยทำให้ทุกๆอย่างในซีรีส์นี้ที่ซีรีส์พยายามจะสื่อนอกจากความสยองขวัญสมองผมตีความเป็นความตลกหมดเลยครับเพื่อความเข้าใจนะครับผมขอย้ำคำว่าสมองของผมนะครับซึ่งในภาพรวมของซีรีส์นะช่วง2ตอนท้ายมันยังดูสนุกอยู่นะแต่ตอนแรกๆมันดึงผมไม่อยู่เลยครับผมรู้สึกยืดๆเหนื่อยๆหน่อยถ้าเกิดไม่ติดว่าผมชอบความ cringe ความ cringe คืออะไรก็ย้อนกลับไปข้างช่วงแรกนะครับ ถ้าเกิดผม ไม่ติดว่าผมชอบความ cringe ของซีรีส์นี้ผมก็คงไม่ไปต่อครับความ cringe ส่วนตัวของผมมันทำให้ผมอยากรู้ว่าตัวละครพวกนี้มันจะทำอะไรเง่าๆจนผมฮาได้อีกหรือเปล่าผมเลยดูจบได้อย่างสบายๆครับและสำหรับหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้เป็นคอหนังซอมบี้หรือว่าไม่ได้ดูซอมบี้เท่าไหร่ก็อาจจะว้าวกับหลายๆสิ่งแต่ผมก็ผ่านตาหนังซอมบี้ประมาณนี้มาอย่าง Alive ที่ซอมบี้มีความสามารถก่อนจะกลายเป็นซอมบี้หรือว่า My Daughter is Zombie ที่ซอมบี้ก็สามารถทำได้คล้ายๆกับ Alive แล้วก็ซอมบี้มีความเป็นกึ่งคนกึ่งซอมบี้แล้วก็ซีรีส์ที่คล้ายกันอย่างน่าประหลาดอย่าง All of Us Are Dead แถมด้วยมังฮวาฉันนี่แหละคือสุดยอดซอมบี้ที่มีซอมบี้จ่าฝูงถึงสำหรับซีรีส์ไทยอ่ะมันแปลกใหม่แต่ผมชอบแนวนี้ผมก็เลยเจออะไรพวกนี้มา บ้างแล้วผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้ว้าวมากนักแต่ถ้าเกิดมีซีซั่น2มาแล้วมันทำให้ผมรู้สึก cringe อยู่ผมก็คงดูต่อแหละครับ สรุปถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคลับค่ายเป็นแฟนคลับนักแสดงนี่คือซีรีส์ที่คุณจะมีความสุขตลอดทั้ง7ตอนแต่ถ้าเกิดคุณต้องการซีรีส์ที่นักแสดงทุกคนมีความเก๋าตัวละครมีความฉลาดอยู่บ้างมันก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรือมองซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ซอมบี้ไม่ตั้งใจฮาเหมือนผมแต่จะมองแบบนั้นจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับ Zomvivor ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 4 คะแนนครับงาน production ดีตัดต่อสลับช่วงเวลาได้ดีแต่การแสดงยังไม่คม dialogue ไม่เข้าปากตัวละครสร้างเหตุการณ์ประหลาดมากเกินไปผมเลยให้ไว้ที่ 4 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันซีรีส์ก็เหมือนกับอาหารครับลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใดรสนิยมของการดูซีรีส์ของคนเราก็ไม่เหมือนกันเช่นนั้นครับแล้วคุณล่ะครับดูซีรีส์เรื่องนี้มาหรือยังครับถ้าเกิดคุณดูมาแล้วคุณรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับชอบมากๆก็คอมเมนต์ได้นะครับส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ โอ้โหเป็นซีรีส์ที่ฮาเกินความคาดหมายจริงๆครับ